สวัสดีครับ จากร้านเชื้อเห็ดคุณภาพดีราคาถูกหรือ CandPmushroom นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเชื้อเห็ดจำหน่ายทาง Lazada และ Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกค้าสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็มีส่วนลดโปรโมชั่นมากมายนะครับ เป็นรายวันรายเดือนรายสัปดาห์เลยนะครับผม ซึ่งราคาถูกกว่าในเพจแน่นอนนะครับผม ทีนี้นะครับ อันนี้ผมขอนำเสนอเป็นเชื้อเห็ดเมล็ดข้าวฟ่างนั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับเป็นเชื้อเห็ดที่เดินเต็มแล้วนะครับ พร้อมที่จะเพาะนะครับผมก็จะขาวๆนะครับ เต็มขวดอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเชื้อที่ยังไม่เต็มหรือเชื้อที่ยังไม่พร้อมเนี่ยมันจะเป็นเมล็ดข้าวฟ่างดำๆนะครับผม ต้องตั้งทิ้งไว้ 1 สัปดาห์ก่อนถึงจะใช้ได้นะครับผม ทีนี้ชุดเชื้อเห็ดของเราก็จะมีคู่มือเพาะในขอนไม้มาให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการไปเพาะในแบบอื่น เชื้อนี้ก็สามารถเอาไปเพาะได้นะครับผม ทีนี้ของเรามีเชื้อเห็ดอะไรบ้างนะครับ มีเชื้อเห็ดบด เห็ดลม เห็ดกระด้างนะครับ อันนี้เป็นเห็ดชนิดเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดนางรมฮังการี นางรมดำนะครับผม มีเห็ดขอน ขอนขาวนะครับ ขอนดำ เห็ดหูหนูก็มีนะครับผม โอเค แล้วก็ที่สำคัญมีเห็ดฟางด้วยครับ เห็ดฟางเรายังจำหน่ายอยู่นะครับผม เห็ดฟางก็สามารถคลิกสั่งได้เลยนะครับผม ทั้งใน Shopee และ Lazada นะครับผม สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์นะครับ โปรโมชั่นมากมายและราคาถูกกว่าในเพจนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแบบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางเพจเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมสั่งซื้อกันด้วยนะครับ